การจัดการในภาวะฉุกเฉิน นิยามและความหมายการจัดการในภาวะฉุกเฉิน การจัดการในภาวะฉุกเฉิน Emergency Management เป็นการดำเนินการให้เกิดการปฏิบัติการเผชิญเหตุเพื่อลดผลกระทบและบรรเทาความรุนแรงของสาธารณภัย หรือเหตุฉุกเฉินที่คาดว่าจะเกิดหรือเกิดขึ้น โดยมีความมุ่งหมายเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เอกชน และทางราชการ รวมถึงควบคุมสถานการณ์มิให้ลุกลามขยายตัวจนส่งผลกระทบร้ายแรง ทั้งนี้การจัดการในภาวะฉุกเฉินเป็นการบริหารการตัดสินใจภายใต้เวลา ข้อมูล และทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด บนพื้นฐานของระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ดังนั้น การเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินตั้งแต่ภาวะปกติอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกระดับมีความรู้ความเข้าใจ การประสานการปฏิบัติที่มีมาตรฐานร่วมกันจึงมีความสำคัญยิ่ง เครื่องมือในการจัดการในภาวะฉุกเฉินหนึ่งที่เชื่อได้ว่าสามารถนำมาใช้ในการจัดการในภาวะฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือระบบบัญชาการเหตุการณ์ Incident Command System ICS ซึ่งเป็นระบบที่ใช้เพื่อการสั่งการควบคุมและประสานความร่วมมือของแต่ละหน่วยงานในการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินสาธารณภัย โดยระบบดังกล่าวเป็นระบบปฏิบัติการเพื่อการระดมทรัพยากรไปยังที่เกิดเหตุ และบริหารจัดการเหตุฉุกเฉินให้สามารถปกป้องชีวิต ทรัพย์สิน และสิ่งแวดล้อมได้อย่างบรรลุเป้าหมาย และมีประสิทธิภาพ หลักการการจัดการในภาวะฉุกเฉินตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 ถึง 2570 แผนการป้องกันและการบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พ.ศ. 2564 ถึง 2570 ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 4 การจัดการในภาวะฉุกเฉินแบบบูรณาการ ได้กำหนดแนวคิดซึ่งเป็นหลักการสำคัญของการจัดการในภาวะฉุกเฉิน รวมทั้งกำหนดให้นำระบบบัญชาการเหตุการณ์มาใช้เป็นเครื่องมือในการสั่งการ ควบคุม และประสานความร่วมมือของภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การจัดการภาวะฉุกเฉินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยแนวคิดการจัดการในภาวะฉุกเฉินประกอบด้วย 1. มาตรฐานการจัดการในภาวะฉุกเฉิน Standardization หมายถึง การให้มีการจัดการในภาวะฉุกเฉินสาธารณภัยภายใต้รูปแบบ ระบบ และความเข้าใจที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมต่างๆ ที่มีหน้าที่หรือความสามารถในการเข้าร่วมปฏิบัติงานเผชิญเหตุในภาวะฉุกเฉินสาธารณภัย ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นระดับการจัดการสาธารณภัยขนาดเล็ก ระดับท้องถิ่น ระดับอำเภอ ขนาดกลาง ระดับจังหวัด ขนาดใหญ่ หรือขนาดร้ายแรงอย่างยิ่ง ระดับชาติ ด้วยการนำระบบการบัญชาการเหตุการณ์มาใช้ เพื่อให้เกิดการสั่งการอำนวยการ ควบคุม มอบหมายภารกิจ สนับสนุนทรัพยากร และการบูรณาการการติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้สามารถเชื่อมต่อพื้นที่และภารกิจระหว่างกันได้ทันที ภายใต้โครงสร้างองค์กร กระบวนงาน และขั้นตอนการปฏิบัติ รูปแบบ ทรัพยากร สัญลักษณ์ รวมทั้งการสื่อสารที่มีมาตรฐานแบบเดียวกัน เอกภาพการจัดการในภาวะฉุกเฉิน Unity of Direction เป็นการจัดการในภาวะฉุกเฉินที่ทุกหน่วยงานหรือภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีทิศทางการปฏิบัติในการสั่งการ อำนวยการ ควบคุม ในการเผชิญเหตุสาธารณภัยที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ด้วยการกำหนดวัตถุประสงค์ กลยุทธ์ ยุทธวิธี เพื่อให้มีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจน ซึ่งจะทำให้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วม สามารถปฏิบัติงานภายใต้แผนเผชิญเหตุเดียวกัน รวมทั้งมีการกำหนดสาย ลำดับการบังคับบัญชา Chain of Command ที่ชัดเจนระหว่างหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งจะทำให้การรับมอบหมายภารกิจ และการมอบหมายหน้าที่ มีเอกภาพในการสั่งการในทุกระดับชั้นการบังคับบัญชาด้วย 3. ความยืดหยุ่นของโครงสร้างองค์กรการจัดการในภาวะฉุกเฉิน Flexibility การจัดการโครงสร้างองค์กรการจัดการในภาวะฉุกเฉินที่มีความยืดหยุ่น เพื่อให้สามารถตอบโต้กับเหตุการณ์สาธารณภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ ทุกประเภท ทุกขนาด และความซับซ้อน ทั้งนี้โครงสร้างองค์กรการจัดการในภาวะฉุกเฉิน จะมีคุณลักษณะที่แตกต่างจากโครงสร้างองค์กรในภาวะปกติ เนื่องจากมีปัจจัยของสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไม่คงที่ ไม่ว่าจะเป็นคุณลักษณะเฉพาะของประเภทภัย ขนาดความรุนแรงของภัย ความซับซ้อนของเหตุการณ์ เหตุการณ์แทรกซ้อน และอื่นๆ ดังนั้นโครงสร้างองค์กรการจัดการในภาวะฉุกเฉิน จึงจำเป็นที่จะต้องสามารถปรับตัวตามสถานการณ์ของแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อให้สามารถรับมือกับเหตุการณ์สาธารณภัยนั้นๆ โครงสร้างการจัดองค์กรในภาวะฉุกเฉินที่มีความยืดหยุ่นไม่ตายตัว จะทำให้เกิดการประสานดำเนินการระหว่างหน่วยงานขอบเขตอำนาจหน้าที่ พื้นที่รับผิดชอบ รวมถึงสหวิชาชีพที่หลากหลาย เพื่อจัดการเหตุการณ์สาธารณภัยที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพและเป็นระบบ การจัดการในภาวะฉุกเฉินของกรุงเทพมหานคร การจัดการในภาวะฉุกเฉินของกรุงเทพมหานคร เป็นการปฏิบัติการเพื่อลดความรุนแรงของสาธารณภัย รวมทั้งรักษาความมั่นใจและปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นระบบระเบียบของเจ้าหน้าที่ โดยยึดถือการรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องเข้าระงับและให้ความช่วยเหลือ แนวทางปฏิบัติกรณีสาธารณภัยเกิดขึ้น 1. เมื่อเกิดหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัยขึ้นในกรุงเทพมหานคร ให้ผู้อำนวยการเขตในฐานะผู้ช่วยผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครในพื้นที่นั้น มีหน้าที่เข้าดำเนินการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยเร็ว และแจ้งให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในฐานะผู้อำนวยการกรุงเทพมหานคร หรือปลัดกรุงเทพมหานคร ในฐานะรองผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครทราบทันที 2. ในกรณีที่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใด หรือหน่วยงานของรัฐใด ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในเขตกรุงเทพมหานคร ให้ผู้อำนวยการกรุงเทพมหานคร แจ้งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้น หรือหน่วยงานของรัฐนั้นทราบ และเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้นั้น หรือหน่วยงานของรัฐนั้นแล้วแต่กรณีได้รับแจ้งแล้ว ให้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร ตามที่ได้รับแจ้งโดยเร็ว แนวทางปฏิบัติในการจัดตั้งองค์กรปฏิบัติการจัดการในภาวะฉุกเฉินของกรุงเทพมหานครมีดังนี้ 1. ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สำนักงานเขต สบก สนข การจัดการสาธารณภัยระดับหนึ่ง ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานเขต จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สำนักงานเขต เมื่อเกิดหรือคาดว่าจะเกิดสาธารณภัยขึ้น โดยมีผู้อำนวยการเขตเป็นผู้ควบคุม สั่งการ เพื่อทำหน้าที่ในการจัดการสาธารณภัยที่เกิดขึ้น จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ พร้อมทั้งเป็นศูนย์กลางในการระดมสรรพกำลัง และทรัพยากรในการจัดการสาธารณภัยที่เกิดขึ้น รวมทั้งอำนวยการและประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ได้อย่างมีเอกภาพ รวดเร็ว และทั่วถึง 2. ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์กรุงเทพมหานคร สบกกทม การจัดการสาธารณภัยระดับ 2 ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์กรุงเทพมหานคร เพื่อทำหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการสาธารณภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการระดมสรรพกำลัง เพื่อบริหารจัดการสาธารณภัย ประสานการเผชิญเหตุระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งฝ่ายพลเรือนและฝ่ายทหาร ตลอดจนองค์การสาธารณกุศล โดยมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในฐานะผู้อำนวยการกรุงเทพมหานครเป็นผู้ควบคุม สั่งการ และบัญชาการเหตุการณ์ 3. ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้ากรุงเทพมหานคร การจัดการสาธารณภัยระดับ 3 ถึง 4 ให้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์กรุงเทพมหานคร สบก.กทม แปรสภาพเป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้ากรุงเทพมหานคร ของกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เมื่อมีการยกระดับการจัดการสาธารณภัยเป็นระดับ 3-4 มีหน้าที่ปฏิบัติงานตามการบัญชาการและเหตุการณ์ของกองบัญชาการและป้องกัน ตามการบัญชาการเหตุการณ์ของกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พร้อมทั้งอำนวยการ ควบคุม ปฏิบัติงาน และประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งฝ่ายพลเรือนและฝ่ายทหาร และเป็นศูนย์กลางในการระดมสรรพกำลังในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร 4. กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง กอปภก. การจัดการสาธารณภัยระดับ 1-2 กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง รับผิดชอบในการอำนวยการและบูรณาการประสานการปฏิบัติดังนี้ ภาวะใกล้เกิดภัย คือการเตรียมการเผชิญเหตุ ติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ รวมถึงวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ประเมินสถานการณ์และแจ้งเตือนภัย พร้อมทั้งรายงานและเสนอความเห็น ต่อผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ หรือนายกรัฐมนตรีตามแต่ระดับการจัดการสาธารณภัย เพื่อตัดสินใจในการรับมือกับสาธารณภัยที่จะเกิดขึ้น โดยเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการประกอบกำลังเริ่มปฏิบัติการ ภาวะเกิดภัย แบ่งออกเป็น 1. การอำนวยการ ประสานการปฏิบัติ ประเมินสถานการณ์ และสนับสนุนกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแต่ละระดับ รวมทั้งติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ วิเคราะห์ ประเมินสถานการณ์ รายงานสถานการณ์และแจ้งเตือนภัย 2. รายงานและเสนอความคิดเห็นต่อผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อตัดสินใจยกระดับในกรณีการจัดการสาธารณภัยขนาดใหญ่ระดับ 3 และนายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมาย ในกรณีการจัดการสาธารณภัยร้ายแรงอย่างยิ่ง ระดับ 4 การจัดการสาธารณภัยระดับ 3-4 ให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง กอปภก.ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งในศูนย์ประสานการปฏิบัติของกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ บกปภช.
5. กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ บกปพช การจัดการสาธารณภัยระดับ 3 ถึง 4 ให้กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ บกปพช รับผิดชอบบังคับบัญชา อำนวยการ วินิจฉัย สั่งการ ควบคุม และประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการจัดการสาธารณภัย พร้อมทั้งทำหน้าที่บังคับบัญชา อำนวยการ ควบคุม กำกับดูแล และประสานการปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแต่ละระดับ ระดับ 1 สาธารณภัยขนาดเล็ก ผู้ช่วยผู้อำนวยการกรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการเขต ควบคุมและสั่งการ ระดับ 2 สาธารณภัยขนาดกลาง ผู้อำนวยการกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ควบคุมสั่งการและบัญชาการ ระดับ 3 สาธารณภัยขนาดใหญ่ ผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ควบคุมสั่งการและบัญชาการ ระดับ 4 สาธารณภัยร้ายแรงยิ่ง นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย ควบคุมสั่งการและบัญชาการ